Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะ อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ G ดี โฟร์ เอส นะครับ เครื่องเบนซินล้วนครับ อันนี้เข้ามาใหม่นะ ก็สีบรอนซ์เงินนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรถที่นั่งสบายนะครับ ไม่จุกจิก แล้วก็เป็นรถที่ขับดีจริงๆนะครับ ช่วงล่างดีนะฮะ Camry ตัวนี้ออกห้างล้านหกนะฮะ วันนี้เนี่ยเหลือแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ถุง ดี โฟร์ เอส นะ เป็น Minor Change แล้วนะครับ มี WIRELESS CHARGER มี Blind Spot มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้า Memory นะครับ คือตัวนี้ได้ออปชันเพิ่มเข้ามาในปี สิบเจ็ด แท้นะครับ ด้านหน้าไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daytime นะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะฮะ สีบรอนซ์เงินนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ผมเอามาให้ดูเลยนะ รถเพิ่งมานะ ก็เดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับ ใครอยากให้ผมทำสีให้บอกได้เลย ตัวนี้ก็เป็นเขียนว่า Toyota วี วี ที ไอ นะ ตัวใหม่นะ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้มาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ สิบหก นิ้วครับนะ มาพร้อมกับยาง Continental นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยางปี ยี่สิบ นะ ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัว ตัวนี้เนี่ยเวลาเราล็อกรถเนี่ย กระจกมองข้างมันพับอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ มันมีโหมดออโต้ด้วยนะ Comfort Access เขามีมาให้นะครับ มือจับต่างๆเป็นโครเมียมนะฮะ นี่ก็มีอีกรอยหนึ่งรอยเบียดมานะ ให้ดูสดๆเลยนะ เดี๋ยวเก็บให้นะ เดี๋ยวผมจะไปทำสีเลยนะครับ ใครสนใจก็จองมาได้นะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ด้านท้ายก็ตัวนี้จะเป็นเส้นโครเมียมคาดไฟท้ายแล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ Minor Change นะ จะมีโลโก้ ดี โฟร์ เอส นะครับ นี่ สองจุดศูนย์ จี อันนี้น้ำมันล้วนนะ ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลง่ายนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนี่นะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะ จะยังไม่มีกล้อง มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ ด้านหลังก็จะเป็นถาดวางของ Camry ครับนะ เปิดให้ดูหน่อย ข้างล่างก็จะเป็นพวกแม่แรงบล็อกขันล้อยางอะไหล่นะครับ นี่นะก่อนที่จะถึงแม่แรงบล็อกขันล้อนี่ มันจะมีโฟมบังให้นะครับ ตรงนี้ นี่แม่แรงมีนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เปิดทางนี้ก่อน อันนี้ยาง ยางรถก็ปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ ยางติดรถมาเลยนะ เป็นล้อแม็กนะ ยางอะไหล่ยังไม่ยังใหม่อยู่เลยนะ เป็นยางสแปร์นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีบล็อกขันล้อนะครับ มีร่องอะไรใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะดึงให้ดูนี่ นี่คือพื้นเขาครับนะ นี่ฮะ พื้นของเขาจะเป็นเนี่ยไล่เนี่ยหลุมอะไหล่นะครับ กาวสีครีมที่ตรงท้ายเนี่ย นี่สิ่งที่ผมจะให้ดูนี่ตรงนี้ตรงท้ายนะครับ ไม่มีตรงนี้ยังไม่มีชนนะ ไม่มี อ่ะโอเคนี่กาวครีมนะครับ ไล่มาเรื่อยๆอ่ะโอ้โอเค ทีนี้ฝั่งนี้ก็ยังโอเคอยู่อะไรขึ้นไป ไล่ขึ้นไปนะครับ เนี่ยอันนี้คือหลุมเดิมเนี่ย อ่างเดิมๆข้างในก็ยังเดิมๆโอเคแต่จุดที่จะมีปัญหานิดนึงนะครับที่ผมจะต้องแจ้งลูกค้าเลยอ่ะปล่อยเลย ตรงนี้นะครับมุมมุมฝั่งเนี้ย เนี่ยพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ย มันมีทำสีอันนี้ผมแจ้งตามตามเนื้องานนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ชนแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีทำสีนะก็มีทำสีตรงนี้ ตรงบริเวณแก้มตรงนี้นะครับแต่ฝั่งนี้ไม่มีทำสีนะครับมันมันดูออกด้วยด้วยสภาพของเหล็กนะครับ นะแต่ว่ามันเป็นจุดที่ มันไม่ได้เป็นจุดสำคัญอ่ะมันไม่ได้ชนเข้าเครื่องยนต์อ่ะแล้วก็มาดูอีกอันนึง ในส่วนของน็อตฝาท้ายคันนี้ก็ยังไม่มีแกะ นะครับฝาท้ายนี่เดิมนะน็อตไม่มีขยับนะครับฝาท้ายก็ยังเดิมๆอยู่เนี่ยตะเข็บฝาท้ายก็ยังเดิมๆนะครับ เดี๋ยวนะผมใส่กิ๊บก่อน นี่ฝาท้ายก็ยังเดิมๆนะเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ผมเช็คแล้วค่าสีคือมันต้องใช้เครื่องมือวัดครับตรงนี้มันจะมีรอยเคาะ รอยทำสีมานะครับซึ่งเป็นจุดที่มันไม่ได้เป็นจุดสำคัญแต่ว่าผมต้องแจ้งลูกค้าตามตรงว่ามันเป็นตำหนิของเขาไม่ได้ชนห้องเครื่องไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวให้ให้ดูสภาพก่อนเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องต่อ สำหรับคันนี้ก็มี Comfort Access ด้วยนะก็คือสัมผัสปุ๊บมันล็อกรถ Blind Spot ตรงเนื้อกระจกมีนะมันจะเตือนเป็นสัญลักษณ์สีส้มเวลามีรถในมุมอับนั่นเองนะฮะ ภายในของคันนี้จะเป็นครีมตัดด้วยดำครับ ลายไม้นะฮะกระจกออโต้ central lock แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า เบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าและมี memory สองจุดแล้วนะนี่คือตัว ปีสิบเจ็ดจะให้ option มาแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ปีสิบเจ็ดให้มาก็คือนี่ BSM นะครับนี่แหละคือเตือนรถด้านข้างในมุมอับ กระจกมองข้างจะเขียนว่า auto นี่คือพับเมื่อล็อกรถอัตโนมัตินะฮะมี park sensor ก็คือมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วตัวนี้ กุญแจเป็นแบบ push start แล้วนะครับ คอนโซลก็จะเป็น ลายไม้แล้วตัดด้วยหนังนะครับพวงมาลัยนี่ เป็นแบบ เดิมๆของเขาเลยนะมี Airbag มี Multifunction แล้วก็มี Cruise Control นะครับเอาไว้ควบคุมความเร็วล็อกความเร็วได้นะครับออกต่างจังหวัดได้ ไฟหน้าครับมีระบบออโต้นั่นหมายความว่าเปิดปิดอัตโนมัตินะกลางคืนมันเปิดให้เองส่วนปัดน้ำฝนมันปัดให้เองครับถ้าเกิดว่ามีฝนตกอะไรมันก็ปัดให้อัตโนมัตินะฮะ คันนี้ เลขไมล์เยอะหน่อย สองแสนสองหมื่น โลนะครับตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัว ดี โฟร์ เอส ตัวใหม่แล้วนะเป็นออกสีน้ำเงินสวยนะหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ตรงกลางเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ โอเคขยับไปอีกนิดนึงก็เป็น ด้านบนมันเป็นนาฬิกานะครับ แอร์ ปกติแอร์เย็นเลย Toyota นี่คือเป็นรถที่แอร์เย็นมากนะครับแล้วก็นี่ก็คือวิทยุเดิมๆเขานะฮะเป็นใส่ซีดีนะครับนี่คือจอวิทยุ ล่างลงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวิทยุแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ มีอะไรอีกก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าครับตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้าให้นะ แล้วก็มี อ่า นี่ช่องชาร์จไฟนะ อันนี้เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี Type Type A นะครับ กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Power Outlet นะครับ ช่องใส่ของนะ เกียร์เป็นเกียร์ถุงแล้วนะ เกียร์ ดี โฟร์ เอส นะครับ จะเป็นเกียร์ถุง เกียร์ถุงที่เขาเรียกเกียร์ถุงเพราะว่าเนี่ยมันเป็นหนัง เป็นถุงหนังแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็นี่มีเกียร์ขั้นบันไดให้นะครับ มี Tiptronic นะ ปรับเกียร์ manual ได้ กุญแจจะเป็นนี่ใส่ซิลิโคนอยู่นะ กุญแจเขาเนี่ยเป็นกุญแจแบบ keyless แล้วเหมือนกุญแจ Fortuner เลย ตัวนี้นะ เนี่ยมันจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายอะไรเนี่ยนะฮะ อ่า โอเค ช่องวางแก้วมีครับ สองช่องลายไม้สวยๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ปี สิบเจ็ด แท้จะได้ WIRELESS CHARGER นะครับ วางมือถือชาร์จได้นะครับ นะ มีอะไรอีกอ่ะ นี่กล่องใส่ของตรงกลางครับ เป็นเบาะหนังสีครีม นี่ช่องใส่ของเบลเลอร์เลย คอนโซลหน้าก็จะเป็นลายไม้ครับ นะ ภายในก็สวยนะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังเจาะรูนะครับ แล้วเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ นี่ที่ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับมี side airbag นะครับ แล้วเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า สภาพโอเคเลย สภาพสวยเลยนะครับ นะ นี่ดูสภาพได้เลย นะ ก็คุ้มนะ ผมบอกให้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน Camry เนี่ยวิ่งได้สบายนะ แล้วเป็นรถที่คุ้มค่าเพราะอะไรดูดิ ข้างหลังนี่นี่อย่าเพิ่งกัน มีม่านก่อน ม่านข้างก็มีม่านหลังก็มี นี่ นะ กระจก สวยและกว้างนะครับ คือเหมาะกับ ผู้บริหารนะครับ คือนั่งสบายนะ พาคนเฒ่าคนแก่ไปหาหมออะไรเงี้ยได้เลยนะ เป็นรถที่นั่งสบายจริงๆ เหมาะกับครอบครัวนะครับ ขับดีออกต่างจังหวัดก็ขับดีนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าเห็นแล้วยัง เดี๋ยวกดให้ดู นี่ม่านหลังไฟฟ้ามีนะครับ เรากดสั่งงานจากด้านหน้าได้นะครับ นี่ฮะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็มีม่านด้านข้างมีม่านด้านหลังครบเลยนะฮะป้ายแดงล้านหกเลยนะ เป็นรถที่ซื้อขายง่ายมากนะครับ รถแคมรี่นะ เพราะว่าเขาทนมากนะครับ ไม่จุกจิก เครื่องยนต์เขาเนี่ย สองพัน ซีซี เบนซินไม่เคยติดแก๊สครับ นี่ฮะ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะ สภาพห้องเครื่องครับ นี่ฮะ ข้อดีก็คือคันนี้ หน้าเดิมฮะ <laughs> หน้าไม่มีชน นี่น็อตแก้มยังเดิมอยู่เลยนะครับ คานเคิร์นเดิม นี่ฮะ น็อตฝาหน้าไม่แกะนะครับ ชัวร์นะ น็อตฝาหน้าไม่แกะ โอเค นี่น็อตสติ๊กเกอร์นะครับ เดิมๆนะฮะ นี่ฮะ น็อตฝาหน้าไม่ขยับนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ โอ้ย นะ ก็คันนงคันหน้าอะไรก็โอเคนะครับ ได้มาดูเครื่องต่างๆ สภาพเครื่องยนต์นะ ต้องบอกว่าใช้งานง่าย Camry นะครับ ช่วงล่างอะไร maintenance มาหมดแล้วนะครับ พวก rack พวกอะไรเนี่ยมีการซ่อมมีประวัติเรียบร้อยนะครับ ซ่อมมาหมดแล้ว rack บูชปีกนกอะไรเงี้ยครับ ดูแลมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมา test ได้ได้ว่ารถขับนิ่มขับดีนะครับ เลี้ยวไม่ดังแล้วนะครับ ก็ใครสนใจคันนี้นะ ราคาก็ไม่แพง ส สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ราคานี้ผมบอกเลยว่าสำหรับรถแคมรี่ปี สิบเจ็ด ถือว่าถูกเลยนะ อ่า ใครสนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดา BYBANK ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ